หลักๆเลยก็คือธุรกิจที่เราเป็นพลังงานของเราก็ยังเป็น base อยู่ เราก็จะมีรายได้ของเราแบบนี้ไปตลอด ก็คือจะงบปีก็คือจะเท่ากับ base ประมาณปี สองพัน ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม อันนี้จะเป็น base ของเรา แล้วเราก็จะมีตัวที่เป็นตัว top up เพิ่มขึ้นมาจากธุรกิจที่เป็นเป็นแพลตฟอร์มของเรา ก็คือตัวจะเป็นเกม ตอนนี้เริ่มจากเกมก่อน ซึ่งปีนี้จะคาดว่าเปิดตัวเกม สาม เกมนะครับ แล้วตอนนี้เราก็มีการทำดีลธุรกิจอื่นที่มันเกี่ยวข้องกับไอตัว entertainment เราอาจจะเพิ่มจากจากคำว่าเกมเนี่ยกลายไปเป็น entertainment อีกนะครับ ซึ่งนี้กำลังทำดีลกันอยู่ เดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวมาอัปเดตครับ แต่ดีลอื่นเนี่ย ใหญ่แน่นอน ครับผม เกม Nine Eyes เนี่ยฮะเราได้พัฒนามากว่า สอง ปีนะครับ ตอนนี้เองเนี่ยคืออยู่ในช่วง สุดท้ายคือเรากำลัง test เกมมันอยู่ว่าเกมเราจะปรับยังไง เพื่อให้มันมีความสมดุลนะครับแล้วสามารถที่จะสร้างรายได้อะไรต่างๆได้นะครับ โดยเกมนี้เราคาดว่าจะทำให้เสร็จเนี่ยภายในไตรมาสหนึ่งนี้นะครับ แล้วเราจะเปิด soft launch ก่อนนะครับในช่วงประมาณสักไตรมาสสองโดยหลักๆแล้วเนี่ยเราจะไปเป็นคู่ประเทศนะครับ เราจะไปเปิดตัว เราต้องการเน้นตลาดหลักเนี่ยตลาดที่ที่อเมริกา ดังนั้นเนี่ยเราจะไปเปิดตัวไอ้ตัว soft launch เนี่ย ที่แคนาดาก่อนนะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยเราจะไปเปิดตัวที่ทำการ soft launch ที่ออสเตรเลีย เพื่อที่จะเป็นคู่ตลาดของทางยุโรปนะครับ อันนี้เป็นแผน และพอเราออกปุ๊บ เราก็จะมีการทำ marketing ครับ อัด marketing ต้องต้องบอกเลยเพราะว่าของจะดียังไงก็ตาม ต้องมีการทำ marketing ซึ่งเรามีทีมแล้วเรามีบริษัทที่อยู่ในวงการเกมที่ทำทำ marketing ให้เกมเนี่ยเป็นคนต่างชาตินะครับที่เราคุยไว้แต่ region คือแต่ละ region เนี่ยเราใช้ marketing เนี่ยแต่ละค่าย เพราะว่าเขาจะรู้ตลาดเขาเองอยู่แล้วนะครับ พอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องการเพิ่มแล้วก็ maintain ตัว retention ของผู้เล่นไปเรื่อยๆ โดยการออกอัปเดต patch ก็คือหมายความว่าออกตัวฟีเจอร์ออกตัวคอนเทนต์ใหม่เนี่ยทุกๆ สอง เดือนไปตลอด หนึ่ง ปีนะครับเพื่อจะเป็นปีเนี่ยปีแรกเนี่ยเป็นจะเป็นช่วงปีที่เราสามารถที่จะกอบโกยรายได้ได้ รายได้หลักของเราเนี่ยจะมาจากการซื้อไอเทมอย่างเดียว หรือที่เรียกว่า ไอ เอ พี คือ In App Purchase เราเนี่ยจะพยายามออกแบบเกมให้คนเนี่ยเข้ามาเล่นเกมเพื่อให้เขาติดก่อน เราจะมีไม่ว่าจะเป็น quest ที่มันเป็นรายวันรายสัปดาห์รายเดือนเพื่อให้เขาเนี่ยเข้าไปอยู่ในเกม เพื่อให้เกิดเขาเรียกว่า retention rate เพื่อให้เขาอยู่ในเกมมาเยอะ และเมื่อเมื่อพอเขาอยู่ในเกมมาเยอะเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะมีจังหวะในการที่เราขายของได้นะครับเมื่อถึงจุดหนึ่งอ่ะคนเล่นน่ะก็จะมีความรู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันช้าจังฉันอยากเก่งคนนู้นคนนี้ เกมที่เราออกแบบมาเนี่ยพยายามทำให้มันเป็นเป็นเหมือนกับ social game ดังนั้นเนี่ยจะมีการขิงกันคนนี้มีดีกว่าคนนี้มีแย่กว่าดังนั้นเขาก็จะมีการมาพัฒนาตัวอีวอนตัวนี้ครับตัวตัว monster ของเราเนี่ยเพื่อให้เก่งเพื่อจะไปสู้คนอื่นได้ รายได้เนี่ยน่าจะเข้ามาหลักๆเลยเนี่ยคือหลังจาก soft launch แล้วเราสำเร็จแล้วคือการ soft launch เนี่ยเราจะมี เค พี ไอ อยู่เรามีบทของเราอยู่ว่าณจุดนี้เนี่ยก็คือเราเราโอเคแล้วแล้วเราก็จะไปที่ตลาดหลักๆไปซึ่งก็คาดว่าอาจจะใช้เวลาประมาณสัก สามถึงสี่ เดือนหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยเราก็จะเปิดตัว ในอเมริกาก่อนแล้วในอังกฤษซึ่งก็แปลว่าช่วงไตรมาส สามหรือสี่เนี่ยก็จะมีรายได้เข้ามา ตัวพลังงานยังเป็นธุรกิจหลักนะครับอย่างที่บอกว่าโมเดลธุรกิจหลักของหลักของ SAAM คือ recurring income เพื่อสร้าง passive income ณวันนี้ธุรกิจพลังงานเราค่อนข้างที่จะอยู่ตัวเรามีรายได้เข้ามาอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นโครงการในในไทยและโครงการในในต่างประเทศไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหลักของเราซึ่งเราทำมานานแล้วนะครับแต่ว่าเราจะพยายามจะมีรายได้อื่นเป็น new recurring income ซึ่งณวันนี้เองเนี่ยเราโฟกัสไปที่ตัว แพลตฟอร์ม ซึ่งแพลตฟอร์มเนี่ยจะมีลักษณะอยู่สองกลุ่มใหญ่ๆก็คือกลุ่มนึงคือกลุ่มธุรกิจเกม นะครับเกมที่จะมีแพลตฟอร์มคือ สร้าง community เพื่อให้เกิดการรายได้ที่มัน repeat เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆได้เป็น recurring เข้าได้กับสองคือธุรกิจที่เป็น เอ ไอ คือเอาซอฟต์แวร์เข้ามาช่วยจัดการบริหารจัดการต่างๆนะครับตรงนี้ ตรงนี้นะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเราหลักๆตอนนี้เราจะเน้นเรื่องของตัวธุรกิจเกมก่อนเป็นหลัก เพื่อมันออกมา SAAM เนี่ยมีเกมที่กำลังพัฒนาอยู่และพร้อมจะปล่อยในปีนี้ทั้งหมดเนี่ยอยู่สามเกมเกมแรกคือเกมที่ทำกับ YGG ก็คือเกม Nine Eyes นะฮะแล้วผมก็จะมีเกมอีกสองเกม ที่ใกล้เสร็จแล้วณตอนนี้น่าจะเสร็จประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วฮะเราคาดคาดว่า คิว สาม หรือ คิว สี่ ปีนี้ก็จะเปิดเกมมาอีกดังนั้นในปีนี้เราคาดว่าเราจะเปิดเกมให้ได้ครบสามเกมโดยไล่ไปทีละไตรมาสไตรมาสอะไรต่างๆไปคาดว่าจะมีรายได้เข้ามา ส่วนใหญ่ในปีนี้แล้วรับเต็มๆเนี่ยอีกทีเนี่ยก็คือ ช่วงประมาณ คิว สาม ถึง คิว สอง ในปีหน้านะครับและเกมเองก็จะมีการ maintain ไปเรื่อยๆซึ่งเกมเนี่ยมันใช้เวลาในการพัฒนาค่อนข้างนาน สิบแปด เดือนดังนั้นน่ะผมก็จะมีแผนในการทำเกมอื่นต่อแต่ต่อไปเนี่ยเราอาจจะ partner กับ YGG ด้วยแล้วเรามี partner กับคนต่างชาติด้วยณวันนี้เรามองเป็น เป็นโปรเจกต์นะครับว่าเราจะร่วมทำกันเป็นโปรเจกต์มันเป็น base ไปนะครับลงทุนด้วยกันในโปรเจกต์แต่ละโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งโปรเจกต์สองโปรเจกต์สามโปรเจกต์สี่เพื่อให้มันสร้างรายได้ต่างๆมาเกมเนี่ยถ้ามันทำแล้วมันดีเนี่ยมันสามารถจะอยู่ไปได้นานเกมบางเกมเนี่ยอยู่ได้ตลาดแบบห้าปี หรือสิบปีได้แต่รายได้อาจจะตกลงแต่ว่าอย่างไรก็ตามมันยังมีรายได้เข้ามาหล่อเลี้ยงได้เรื่อยๆอยู่ครับ กำไรเราจะมาจากบรรทัดสุดท้ายนะครับตัวรายได้เนี่ยคือเราจะแบ่งกันคือเนื่องจากว่าเกมนี้เป็นลงทุนกันอย่างครึ่งๆนะครับผม โดยที่เราจะสามารถเอารายได้เข้ามาตั้งแต่ด้านบนเลยก็คือรายได้เข้ามาครึ่งหนึ่งค่าจ่ายเข้ามาครึ่งหนึ่งกำไรก็แบ่งมา ละครึ่งหนึ่งการที่เราจะแบ่งเนี่ยก็คือต้องหักค่าใช้จ่ายหมดแล้วรวมถึงการจัดจำหน่ายแล้วด้วยนะครับก็คือต้องหักมีรายได้เข้ามาหัก store หักผู้จัดจำหน่ายหักหักแอดมินต่างๆแล้วค่อยแบ่งกันกับทาง ทางกลุ่ม YGG เขาครับผม หลักๆเลยก็คือธุรกิจที่เราเป็นพลังงานของเราก็ยังเป็น base อยู่ เราก็จะมีรายได้ของเราแบบนี้ไปตลอด ก็คือจะงบปีก็คือจะเท่ากับ base ประมาณปี สองพัน ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม อันนี้จะเป็น base ของเรา แล้วเราก็จะมีตัวที่เป็นตัว top up เพิ่มขึ้นมาจากธุรกิจที่เป็นเป็นแพลตฟอร์มของเรา ก็คือตัวจะเป็นเกม ตอนนี้เริ่มจากเกมก่อน ซึ่งปีนี้จะคาดว่าเปิดตัวเกม สาม เกมนะครับ แล้วตอนนี้เราก็มีการทำดีลธุรกิจอื่นที่มันเกี่ยวข้องกับไอตัว entertainment เราอาจจะเพิ่มจากจากคำว่าเกมเนี่ยกลายเป็น entertainment อีกนะครับ ซึ่งนี้กำลังทำดีลกันอยู่ เดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะมาอัปเดตครับ แต่ดีลอื่นเนี่ย ใหญ่แน่นอน ครับผม